สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทิน อายุ64 ปี มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ทั้งผัดทั้งเดินส่งลูกค้าและไปตลาด มีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่า ไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วย อันนี้จึงว่า ผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ ไม่หายก็ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดีบูน ว่าเขาดีจริงๆ ผมว่าลองกินได้ประมาณ2 อาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้ นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลย ไปตลาดเช้าตลาดเย็น ไปซื้อกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆ ยอมรับเลยครับ ผมทุกวันเนี่ยผมก็กินอยู่ ที่ค่อยชั่วและหายปวดแน่นอน ลองกินครับ ดีบูนเขาดีจริงๆ